รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการ Max
แมท
Sci รายการที่เราทุกคนมาทดลอง
จริง
เห็นภาพ
จริง
แล้วก็นำไปใช้
จริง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 
จริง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 เฮ้
เป็นไรอ่ะ
หน้าตาดูไม่ค่อยสบายใจ
คืออย่างงี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอากันตรงๆนี่ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าอย่างนี้เวลาคุณดูเปิดข่าวทุกวันนี้ไปเปิดช่องทีวีอ่ะ
อ่ะก็ดูบ้าง
ข่าวรถอุบัติเหตุเยอะ
อ่ะก็เยอะจริงโอ้ประเทศไทยนี่อุบัติเหตุนี่ติดอันดับหนึ่งของโลก
เยอะ เยอะเยอะมาก เยอะมากเพราะอะไร
นอกจากรถติดแล้วอุบัติเหตุก็ติดด้วย
ใช่ฮะ
ติดอันดับติดอันดับติดอันดับใช่
เตียนดับ เหวอเลยนะ
เหวอ
เวลาที่เราเห็นรถเนี่ยขับหนึ่งคนขับประมาทสองตัวด้วยตัวรถเองอะไรเงี้ยก็แบบ
ประมาท คือไม่บำรุงรักษา
ก็แบบบางรถบางที่ ง่ายๆเลยไม่มีไฟท้ายข้างตอนคืนรถชน
เคย
นะ
ขับไปจังหวัดหนึ่งกลางคืนนี่แบบเราเปิดไฟอะนะแต่ไม่ได้เปิดไฟสูงเข้าไปใกล้ๆปื๊ดเกือบชนท้ายรถขนแบบพวกขนอ้อยอ่ะเขาจะไฟพังอ่ะ
ประมาณนั้น ขนอ้อยประมาณนั้น ใช่ไฟพังหรือไม่บางทีไฟไม่พังหรอกแต่อ้อยอ่ะมันบัง
มาบังใช่ไหม
พอมันมาบังปุ๊บเรายังไม่ถึงเลยอ้อยเสียบแล้ว
เรียบแล้ว
เอาจริงๆเพราะอ้อยมันจะเกินออกมาข้างนอก
ขอดูแผลหน่อยขอดูแผลหน่อย
คือบางทีคุณไม่ต้องไปถึงเห็นไฟท้ายนะต้องระวังพอก็จะเข้าไปเห็นไฟท้ายปุ๊บอ้อยเสียบแล้ว
อ๋อ คือเพราะฉะนั้นเวลาในถนนท่านต้องมีสติคือขับปุ๊บเพลินๆปุ๊บเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ้อยปัก
ต้องมีสติ ไอ้นี่ไปเท่าไหร่เคยเห็นไหมไอ้รถขนฟางอ่ะ
คนโอ้โหอันนี้คือน่ากลัวมาก เขา
สูงอ่ะ
นี่เขาให้บรรทุกแค่นี้นะแค่นี้ บรรทุกไปนี่
ไม่อะมันคือมันเบาหรือไม่ไอ้เคยผมเคยเห็นที่บรรทุกพวกไอ้แท้งน้ำที่เป็นพลาสติกใสๆอ่ะ
แทงน้ำเป็นพลาสติกเนี่ย
แล้วมันจะสูงๆอ่ะเห็นนะ
นึกออกแต่พวกนี้ผิดกฎหมายนะอาจารย์น้ำ
เอาเหรอฮะ
เวลาที่แบบตำรวจเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะแบบว่าโบกแล้วก็จัดการเขียนใบสั่งผิดกฎหมายนะเพราะว่าอันตราย
แต่เราก็ขับเราก็เจอประจำนะ
เจอประจำใช่
เราแบบ
อาจารย์น้ำ
แล้วน่ากลัวนะ แต่ว่าคือมันเหมือนเวลาที่แบบเวลาลมพัดมาระหว่างเราขับรถสมมติเราขับนี่รถเรานะนี่รถ อ่ะแล้วเวลาลมพัดมันแบบ
มันมีเป๋มีเป๋มีเป๋
มันก็มีโยกไปโยกมา
ใช่พอนึกภาพง่ายๆเลยนะว่า พื้นที่หน้าตัดมันใหญ่มาก
อืม
ในขณะที่สิ่งที่เขาบรรทุกเนี่ยมันก็คือพวกฟางพวกพลาสติกเมื่อเทียบมวลกับพื้นที่หน้าตัดเนี่ยมันเทียบกันแล้วอัตราส่วนเนี่ยมันน้อย มันก็เลยเจอลมพัดทีนึงปุ๊บมันก็เลยเป๋ง่ายอาจารย์นะอย่าไปขับใกล้พวกนี้อันตราย
อันตรายก็กลัวมันจะล้มมาทับนะเอาจริงๆนะ
แต่อย่างนี้อาจารย์นะไม่สงสัยแล้วว่าเอ๊ะถ้าพวกรถขนฟางสูงๆผิดกฎหมาย ขนพลาสติกสูงๆกองกันขึ้นไปเกินพิกัดเนี่ยผิดกฎหมายเอ้าแล้วรถทัวร์2ชั้นไม่ผิดเหรอ
อันตรายเหมือนกัน
อันตรายไหม
อันตราย
อันตรายเหรอ
เอางี้ผมแบบไม่ค่อยชอบนั่งรถทัวร์สองชั้นนะผมชอบนั่งรถทัวร์ชั้นเดียว
ทำไม เพราะว่า
อ่ะสองชั้นมันสูงอ่ะมันสูง
มันสูง
มันเหวอเวลาตอนที่มันขับอ่ะมันจะสูงเพราะมันจะสูงมันจะเห็นหมด
มันสูง มันจะเห็นหมด
แล้วเวลาเลี้ยวเนี่ย
อ๋อมันจะแบบวูบวูบวิววิวอาจารย์น้ำไม่ชอบเลย
เออเออ ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบ
แต่ผมชอบเพราะว่าเวลามันวูบวูบเนี่ยมันจะง่วง
อ่า
<laughs> หลับหลับหลับ
คุณตอนเด็กๆคุณนอนในเปลใช่ไหม
หลับดี ใช่นอนในเปลพอรถโยกปุ๊บเนี่ยเคลิ้มหลับเลย
โอเค อ่า น่า
เด็กดึกในรถร้องเริงนี่ไม่เคยสนใจเลยหลับอย่างเดียวใช่แต่ว่าจะบอกอาจารย์น้ำว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่านะครับถ้าไม่นับพวกที่รถเขาบรรทุกเกินพิกัดจนสูงเวอร์เกินไปเนี่ยนะครับรถทัวร์2ชั้นเนี่ยแม้ว่าจะดูสูงและจะดูโคลงเคลงก็ตามเนี่ยแต่ว่าเขาก็ได้ออกแบบมาแล้วว่ามันปลอดภัยนะครับมันใช้ในการขนส่งได้แต่ว่าต้องยอมรับว่าถ้ากลัวก็อาจจะรู้สึกเสียวนิดๆเหมือนกันนะครับเพราะนี้เดี๋ยวจะมาทดลองให้อาจารย์น้ำเนี่ยรู้สึกอุ่นใจขึ้นดีกว่าเพราะได้ข่าวว่าไปจองตั๋วมาก็ได้เป็นรถ2ชั้นใช่ไหม
ประมาณนั้นเราคนเดียว ก็เราขอสลับมานั่งชั้นล่าง
สลับมาด้านชั้นล่างแต่ความก็ความเหมือนกันนะ
อ่า อ้าวเหรอ <laughs> อ้าวไม่ได้แบบว่าข้างบนความข้างล่างยังอยู่
ไม่ความทั้งคัน โอเคถ้าไม่อยากความก็เดินไป
<laughs> หรือไม่ต้องรถต้องโชคดีจริงๆที่แบบไม่โคลงเคงแน่น
โชคแบบว่าแบบหนึบเลยหนึบเลย
แน่นรถแต่ง
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับรถ2ชั้นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องออกแบบมาแล้วนะครับโดยเขาคำนึงถึงจุดศูนย์ถ่วงของรถนั่นเองครับอาจารย์น้ำแม้ว่าคนจะขึ้นไปนั่งข้างบนเนี่ย40ที่น้ำหนักของคน40คนเนี่ยมันเทียบกับน้ำหนักของแชสซีหรือว่าตัวถังรถที่ด้านล่างเนี่ยถือว่าเทียบกันแทบไม่ได้เลยครับ
อ่า คือพูดง่ายคือข้างล่างนั้นแน่นหนักกว่าเยอะๆข้างบนมันก็แบบ
ถูกต้องถูกต้องยกเว้นอาจารย์น้ำแบบว่า40คนขึ้นไปแล้วก็ขนของขนลังขึ้นไป
เห็นภาพเหมือนกับถ้าเกิดเราเอารถคันเล็กมาแล้วก็ข้างบนเป็นลูกโป่งเงี้ย
ลูกโป่งโอ้โหเป็นไง
ลูกโป่งใหญ่ๆเนี่ยลูกโป่งจะเอียงรถมันก็ไม่คว่ำใช่ไหมถ้าเกิดรถมันหนักๆใช่ไหม
เป็นไง รถ ใช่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 ไหมถ้าเกิดเราถ่วงน้ำหนักที่รถอาจารย์น้ำนึกภาพนะเวลาเขาขึ้นรถทัวร์กันเนี่ยรถบัสเนี่ยเขาต้องหอบของใช่ไหม
อ่า ฮะ
ของที่แบบ luggage ใหญ่ๆกระเป๋าเดินทางเนี่ยเขาเอาไว้หลังคาเปียกหมดฝนตกไม่ได้เขาเอาไว้ตรงไหนเอาไว้ใต้รถเป็นไงก็ยิ่งไปถ่วงน้ำหนักที่ด้านล่าง
เอาไว้บนหลังคา ไว้ใต้รถ เออ อ่า
งั้นวันนี้จะมาดูเลยนะครับว่าการถ่วงน้ำหนักนะครับที่จุด CG เนี่ยทำให้สุดจุด CG ต่ำๆเนี่ยมันมีผลต่อการล้มพลิกคว่ำของรถอย่างไรบ้าง
อืม ครับผมไปดู
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็แถมอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับหายากมากเดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่า
น้ำวิตามิน
ไม่น้ำเปล่า
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีคนกิน
อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้พิธีกรหลักของเราเป็นคนกินอันนี้อันตรงๆเลยบอกเลยถ้าผมกินนี่มีพุ่งแน่นอนหลังจากเมื่อกี้ที่แบบมีหมุนๆกันไปนะ
อาจารย์น้ำ เอาอาจารย์น้ำอะนะฮะมาครับและนี่ก็คือ <laughs> แทนอาจารย์น้ำตอนเป็นเด็กเนี่ยผมเคยเสิร์ฟอาหารมาเลยเสิร์ฟ
เดี๋ยวก่อนถาดอาหาร
<laughs> นี่ถาดอาหารครับผมโต๊ะห้าครับโต๊ะห้าเอามาวาง
หนักไหมเนี่ย วางอย่างนี้
ตั้ง
เอาวางตั้งเหรอโอเค
โอ้อาจารย์ครับวางตั้งนี่ครับเป็นไง มันจะเสียวๆมันจะวิววิว
คุณ basic ไม่ดีไง
ไม่ดี basic ไม่ดีแต่โอ้โหเห็นไหม
คุณ basic ไม่ดี
แต่เราจะช้าไม่ได้เพราะลูกค้ารออยู่อาจารย์น้ำช้านี่คือโดนด่า
เวลาจะเสิร์ฟของที่ต้องเสิร์ฟเร็ว
เสิร์ฟเร็วคือ
จากครัว
เคลี้ยงไป
จบ
ลูกค้า
บอกรับเอง
รับเองนะเดี๋ยวจะให้อาจารย์น้ำนะครับทดลองนะครับเป็นพนักงานนะครับเสิร์ฟอาหารโดยการเสิร์ฟน้ำขวดนี้นะแล้วก็อาจารย์น้ำถ้าช้าคือลูกค้าด่าแล้วโดนไล่ออกโอเคป่ะต้องเร็วจุดเริ่มต้นครับสตาร์ทตรงนี้สตาร์ทโอเคนะเดี๋ยวจะวิ่งไปอ้อมเสาเดี๋ยวจะเอาเสามาตั้งวิ่งไปอ้อมเสาหนึ่งรอบแล้วเอามาเสิร์ฟให้ผมจะนั่งรอนะครับโอเคต้องรีบวิ่งเลยนะ
ก็วิ่งมาแล้วก็ม้วนม้วนม้วนตรงนี้ก็ได้ม้วนตรงนี้เฉยๆ
ต้องรีบวิ่งม้วนเสา นู่นไปสุดฉากก็ได้ไปสุดฉาก
ม้วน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 
ม้วนสุดฉากปุ๊บ แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นนะครับ ผู้รับบริการ
ประมาณนี้
เอามาเสิร์ฟผม
เอาเลยไหม
เอาเลยมา อย่าช้านะเร็วๆหิวแล้วหิวหิวเริ่มตรงนี้ เริ่มเลย
ไป
5 4 3 2 1เร็วดิเร็ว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 โอ้ยคว่ำโดนหักเงิน
อย่างนี้คือ
ไล่ออก
อ้าวก็มัน
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่มีคำแก้ตัว ไม่มีคำแก้ตัวความสามารถไม่มี
เดี๋ยวลองดูใหม่
คนไม่มีความสามารถ
อีกทีนึง
ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งเร็ว เร็วเร็วเร็วสั่งอาหารแล้วหิว
ดู
<laughs> ยังไม่ทั
ตั้งให้ก่อนดิ
นเสิร์ฟก็ล้มแล้วเนี่ย5 4 3 <laughs> แกล้งมา แกล้งหรือเปล่า
ตั้งก่อน
อาจารย์น้ำแกล้งคุณผู้ชมหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งก่อนตั้งก่อน
ฮะ
เอามา
เอามานะดีนะดีนะ
เอานะ
อย่าเพิ่งนะ
เอานะ
5 4 3 2 1เร็วเร็วหิวแล้วเร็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 วโอ้อาจารย์น้ำไร้ความสามารถที่สุดเลย
คุณมันยากเพราะว่ามันสูง
เพ ราะว่ามันสูงแต่อย่างนี้ว่าเดี๋ยวจะให้ขวดน้ำเนี่ยสูงเท่าเดิมเลย แต่ว่าตกลงใครกิน
คุณกิน
เป่ายิงฉุบ
เอ้ยไม่ต้องเป่า
อาจารย์น้ำอ่ะผมเสียสละให้ก็ได้ <laughs> จะตบแรงเดี๋ยวอ้วก
วิตามิน water กินเข้าไป
เช็ดก่อนรายการเลอะหมด
กินเข้าไป อีกนิดนึง อีกนิดนึง กินไปเรื่อย
เดี๋ยวเอาขั้นแรกก่อนเอา1 ใน 3ก่อนเส้นนี้เส้นนี้ เส้นนี้ 1ใน 3
เอาเส้นนี้นะ โอเค
เส้นนี้เส้นนี้โอ้อีกเยอะนะเนี่ยอีกเยอะ
กินไป คุณร่างกายคุณขาดน้ำคุณรู้ตัวป่ะ นะอาจารย์ เราใช้สมองเยอะเนี่ยต้องกินน้ำเข้าไปเยอะ เห็นไหมพอกินน้ำไปเยอะเนี่ยเห็นไหมผิวพรรณจะเริ่มเปล่งเห็นไหม น่าจะดูมีน้ำมีนวล นะ
ยังไม่ใกล้เลยว่ามันเยอะ
ยัง กินเข้าไป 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 อืม
เป๊ะเป๊ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอีกนี่ขออีกกับ10 2 10
อีกอึกอีกอึกอีกอึก อ่ะโอเค
โอเคครับอาจารย์นะครับขอเวลาหายใจก่อน
อ่า
เมื่อกี้น้ำเต็มขวดนะครับน้ำเต็มขวดเราคิดง่ายๆนะครับว่าจุดศูนย์ถ่วงนะครับหรือก็คือจุด
อ่ะฮะ
CG เนี่ยนะครับก็ตอนนี้ให้เป็นจุดเดียวกับจุดศูนย์กลางมวลไปเลย
ครับ อ่ะ
นะถ้าเกิดเราเติมน้ำเต็มขวดนะครับจุดศูนย์กลางมวลนะครับจุด CG ก็น่าจะอยู่ประมาณกึ่งกลางของขวด
อ่า
แต่ตอนนี้เมื่อเรากินน้ำไปกึบๆไม่ใช่เราอาจารย์น้ำไม่ได้กินเลยผมกินอยู่คนเดียว
อ่า อ่า
เมื่อผมกินน้ำเข้าไปครับตอนนี้น้ำเนี่ยน้อยลงละ
อ่า
จุดศูนย์กลางมวลเนี่ยต้องคิดทั้งน้ำกับขวดแต่เมื่อคิดแล้วเนี่ยขวดเนี่ยถือว่าทำไม
น้อย
ขวดน้อยขวดพลาสติกมันน้อยคิดแค่น้ำก็พอแต่ตอนนี้นะครับจุดศูนย์ถ่วงของขวดน้ำนี้น่าจะอยู่ประมาณตรงกลางนะครับของระดับความสูงน้ำจากจุดศูนย์ถ่วงเมื่อกี้นี้อยู่ตรงนี้ตอนนี้จุดศูนย์ถ่วงต่ำลงมาแล้วอาจารย์น้ำคิดว่าจะเสิร์ฟง่ายขึ้นหรือยากขึ้น
มันน่าจะง่ายขึ้นแหละเพราะว่า
น่าจะง่ายขึ้น
ผมเหมือนมันเกาะถาดมากขึ้น
ได้เลยถ้ายังล้มนะไล่ออกนะ ถ้ายังล้มนี่ไล่ออกนะ
เห็นปะ
โอ้ยโชว์อ่ะงั้นขอแบบ
เห็นนะ
speed ขอแบบ speed
เห็นปะ
โอ้โหโชว์พอโชว์ได้โชว์ใหญ่เลยนะครับ5 4 3 2 1เร็ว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 อ้าวไหนบอกว่าได้ไง
มันก็
ไหนบอกว่าได้ไง
เร็วไปเมื่อกี้มันเร็วไป
เร็วเร็วแต่ถ้าเกิดช้าก็ไม่ได้เอาใหม่5ห้ามล้มนะ
อืม
เร็วเร็วนะ5 4 3 2 1เร็วเร็ว ไม่ได้ไปวิ่งอ้อมมาไป1 2เร็วเร็วดิโห อะไรอ่ะแล้วถ้าเป็นโชว์สไลด์ไปสไลด์มา
ไม่ถ้าเกิดมันเร็วไปมันจะไม่ได้คุณต้องเข้าใจด้วยมันเร็วไปมันไม่ได้มันจะล้ม
แต่เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์น้ำเร็วปุ๊บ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 เลยแต่ว่าขวดน้ำก็ไม่ล้ม <laughs> นั่นก็คือเราจะต้อง
เอากาวแปะน้ำมันนี่น้ำมันแปะ
นะ เดี๋ยวมันแปะไหมจะไม่ต้องกินน้ำดีไหม
ใช่
เพราะว่าเริ่มไม่ไหวแล้วนะแอบเทข้างล่างใต้โต๊ะดีกว่า
นี่มันแปะ
ไม่เป็นไรเราต้องทำให้คุณผู้ชมเห็น
แล้วคุณกินซะหน่อย
ขอแค่นี้พอเดี๋ยวก่อนอาจารย์น้ำดิอาจารย์น้ำตาเบี้ยวหรือเปล่าเนี่ย1 ใน 3อาจารย์น้ำไม่รู้จัก1 ใน 3เหรอเดี๋ยวลงมาทางนี้ทางนี้เอานี้มานี้นะครับอาจารย์มา
ตรงนี้ อ่ะ
แบ่งไหม
ไม่แบ่งนะกิน กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป
น้ำเนี่ยกินแล้วดีผิวพรรณเปล่งปลั่ง
รีบกิน เยี่ยมไป ไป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 
ครับอาจารย์น้ำมาดู
แจม
อาจารย์น้ำถือนะ
แจม
อาจารย์น้ำลองบอกคุณผู้ชมสิตอนนี้จุดศูนย์ถ่วงอยู่ไหนอาจารย์น้ำบอกคุณผู้ชมหน่อยเลย
อ่ะเมื่อกี้เนี่ยตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ต่อมาก็ลดลงมาใช่ไหม
ลงมา
ต่อก็ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างเนี่ยน้ำ
ตรงกลางของน้ำคือเพราะว่าขวดพลาสติกเนี่ยเรานับไหม
มีแค่นี้ น้ำมีแค่นี้นี่ เบามันไม่นับไม่ต้องเอาประมาณนี้เอาประมาณนี้ประมาณนี้
เบาๆแป๊บหนึ่งนะขอเรอเลยนะ
อันไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่ออกมาพร้อมกับคุณเสียงหรือเปล่า
น้ำแหละน้ำออกมา
อืม ดู
เดี๋ยวมาเสิร์ฟลูกค้าหน่อย
อืม
ลูกค้าไม่พูดเยอะละลูกค้าจุก
นี่จะเร็วขึ้นแหละ
แต่ขอวิ่งเร็วๆนะ เร็วๆนะ
เออ
ไป3 2 1เร็ว เฮ้ย
เป็นไง
พูดจริงหรือว่าที่ผ่านมาคือออมมือ
ผมอ้อมมือไม่ใช่หรอก
ไม่จริงโกหกอาจารย์น้ำนะฮะขออีกรอบหนึ่งให้คุณผู้ชมดู นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ กินน้ำไปเนี่ยฮะจนน้ำเหลือแค่ 1ใน 3โอ้จะโชว์ว่ามือเดียวด้วย
ใช้มือเดียวเดี๋ยวใช้มือเดียวใช้มือเดียว ไป
ไปฮะโชว์ skill ครับโชว์ skill ครับ โอ้โหไม่ลดขอเร็วกว่านี้เอาจริงๆขอจะมือเดียว2มือจะขอแบบวิ่งปื๊ดป๊าดเลยอาจารย์น้ำ5 4 3 2 1ไป โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
ธรรมดาธรรมดา
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคนแบบมี skill คนมี skill ใช่ไหมผมจุก
เหนื่อย
อาจารย์น้ำเหนื่อยไหมผมจุกอยู่เนี่ย โอเค
ประมาณก็นั่นแปลว่ามันยิ่งเตี้ย
ผมไม่พูดละผมไม่พูดละอาจารย์น้ำพูดเลย
ยิ่งเตี้ยมันยิ่งเกาะถนนยิ่งเกาะพื้น
นะ ยิ่งเกาะถนน
พูดง่ายคือยิ่งจุดศูนย์
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ยิ่งจุดศูนย์กลางของไอ้เนี่ย
จุดศูนย์กลางมวล
มันต่ำลงมาให้ว่าอยู่ใกล้พื้นที่มันรองรับเนี่ยมันก็ยิ่งเกาะแบนๆผม
ต่ำลงมา ครับ มันก็ยิ่ง
นี่ภาษาแบนๆของผมนะ
คือพูดง่ายๆเลยว่าโอกาสคว่ำมันน้อยลง
น้อยลง
ทีนี้สมมติว่านะครับนี่คือรถทัวร์2ชั้นอาจารย์น้ำรถทัวร์2ชั้น รถทัวร์เนี่ยช่วงล่างของรถทัวร์เนี่ยก็คือเหล็ก
เหล็ก
โครงสร้างเหล็กช่วงล่างเครื่องยนต์
แล้วมีใครเขาใช้รถทำจากพลาสติกไหม
ไม่มีเหล็กโลหะแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
โอเค เออ
แล้วเหล็กหนักไหมล่ะ
หนัก
หนักนี่โอ้โหเป็นเหล็กหมดเลยนะครับและสมมติว่ามีผู้โดยสารขึ้นไปอยู่ชั้น2 40 คนเลย แต่ว่าเมื่อเทียบ ความหนาแน่นของร่างกายคนกับเหล็กมันเทียบกันได้ไหมครับ
ไม่น่าจะได้นะ
บอกเลยว่าของคนนี่คือมีไหมมีครับมีมวลมีความหนาแน่นแต่ว่ามันถือว่าเป็นส่วนที่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่คนเข้าไปในรถบัสคันนี้ครับโดยการใช้นี่เลยดินน้ำมันก็มวลไม่ได้มากก็เหมือนกับคนที่มีมวลไม่ได้มากเมื่อเทียบกับรถบัสทั้งคันนั่นเองครับอาจารย์น้ำเอาคนขึ้นเดี๋ยวผมปั้นคนให้
อ่ะ เดี๋ยวก่อนอันนี้คนหรือเห็บ
คนสูตรเป็นคนแม้ว่าจะเหมือนเห็บก็ตาม
มันไม่ติดอ่ะ
แปะข้างบนนี้สิแปะข้างบนนี้แปะไป1คน2คน
ยาวๆได้ไหม
ไปเลย2คน เอาไปแปะไป เอาคนขึ้นไปเยอะๆแล้วรถจะออกแล้วรถจะออกแล้วแปะไปนะครับ แล้วครับ
เออ
เอางี้นะถามตรงๆนะดินน้ำมันเนี่ยมวลไม่ได้เยอะเลย
อ่า
ก็เทียบได้กับคน
อ่า
นะครับส่วนน้ำเนี่ยก็เทียบได้กับน้ำหนักของช่วงล่างรถยนต์
อ่า
มันเมื่อเราใส่คนเข้าไปนะครับเราอาจจะรู้สึกว่า
เขย่าเขย่า
ลองดูสิลองดิ มันก็ไม่ได้ล้มง่ายขึ้นนะอาจารย์นะงั้นเสิร์ฟงั้นมาเสิร์ฟรอบสุดท้ายละเสิร์ฟแบบเร็วๆรอบสุดท้ายให้คุณผู้ชมเขาดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะมีผลต่อการวิ่งเร็ววิ่งช้าคว่ำไม่คว่ำหรือเปล่ากับอีกแค่คนแค่ไม่กี่คนเนี่ย5 4 3 2 1จัดไป จัดไปโอ้โหโอ้โหนี่นับวันยิ่งพลิ้ว <laughs> เก่งขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยว
นะ
อาชีพเปลี่ยนอาชีพได้อะ
นะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นครับอาจารย์น้ำตอบให้ชื่นใจ รถบัส
ฮะ
วิ่ง มีคนกับไม่มีคนเอาแบบจริงๆเลยนะมันส่งผล แต่มันส่งผลเยอะขนาดที่ทำให้รถคว่ำได้ไหมครับ
น่าน้อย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 อะ
ก็ไม่ นะฮะไม่แต่ว่าเราย้อนกลับมาที่อาจารย์น้ำพูดถึงเรื่องรถขนฟางสิ
อืม
รถขนฟางแล้วฟางมันมีผลต่อ การคว่ำไหม
พูดแต่ผมว่าฟางมันหนักนะ
ฟางเนี่ยใช่แล้วเวลาเราพูดถึงฟางเรานึกว่ามันเบานะ
หนักมันมีน้ำด้วยไงมันมีความชื้น
แต่เวลาเขา ใช่แล้วเวลาเขาขนเขาไม่ได้ขนกันแค่10 ก้อนนะ
เป็นก้อน
โอ้โหเป็นปับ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 แล้วที่สำคัญก็คือ
โอ้ยเป็นร้อย
ฟางอ่ะมันเต็มมันแน่น
มันแน่นทุกพื้นที่ไม่มีรูเลย
ใช่ ไม่เหมือนคนขึ้นไปบนรถบัส
ก็นั่งกันห่างๆนะ
ก็นั่งกันห่างๆอากาศก็ยังมีก็กลวงๆถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่ารถขนฟางสามารถขนสูงๆได้เพราะรถบัส2ชั้นยังสูงได้เลยอาจารย์น้ำว่าได้หรือไม่ได้
ใช่ อืม ไม่น่าจะได้
ไม่ได้แล้วหลังอาจารย์น้ำขับไปปุ๊บเจอรถขนฟางอาจารย์น้ำวิ่งสับปุ๊บเบียดปุ๊บตัดหน้าเบรกปุ๊บเคาะประตูรถให้เขาเปิดแล้วทดลองให้เขาดู
อืม
ตรงนั้นเลยริมถนนเลย
แต่ผมกลัวว่าผมบิดปุ๊บปั๊บปั๊บปาดหน้าปุ๊บจอดปุ๊บปุ๊บรถชนปั๊บตายเลย
ปั๊บ ปังปุ๊บไปโดนข้างหน้าอ้อยเสียบ
ถูกต้อง
<laughs> โอเค
มันจะเป็นแบบนี้ไง
รอเล่นไม่ต้องทำนะแต่ว่าเราก็ต้องช่วยกันเผยแพร่ความรู้นะครับว่าการที่บรรทุกสูงๆเนี่ยนะครับคือเขาอาจจะต้องคำนึงถึงค่าขนส่งที่มันถูกลงใช่ไหมแบบไปรอบนึงเยอะ
อ่ะ เอาไปโหลดได้ไหมทำโชคดีเอาไปโหลดได้ไหมอ่ะเฮ้ยรถขนผลไม้
ๆ รถขนผลไม้
รถกระบะขนผลไม้ไงถ
อ๋อูใช่ใช่ใช่
กไหมรถกระบะคันเล็กๆที่แบบ อัดผลไม้มาเต็มๆอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เห็นเยอะ
แล้วเขาก็เลยต้องไปโหลดลงมา
ไปโหลดลง
อ๋อโอเค
ไปทำโช้คแบบไม่ให้มันโคลงเคงไงไม่ให้มันโยกได้
ก็คือ เขาเรียกว่าโชคซิ่งพวกนี้คือโชคซิ่งเขาจะไปเพิ่มแหนบ
อ่า แนบ
เพิ่มแหนบ
ที่เวลาที่เราแบบ
คือไม่ใช่แหนบที่มา <laughs> จานน้ำคุณผู้ชมเขางงแล้วเนี่ย
อ่ะ โอเคเพิ่มโช้คอะไรแหละทำให้โช้คมันแข็งขึ้น
ไปทำให้ช่วงล่างแข็งขึ้นเขาเรียกว่าพวกทำรถโชคซิ่ง
อ่า มันจะได้ไม่โยกเยก ประมาณนั้น
ใช่เพราะว่าพอโหลดลงมาปุ๊บเอาง่ายๆเลยโหลดมาปุ๊บจุด
นะ
CG จุดศูนย์ถ่วงต่ำลง
อ่า
ต่ำลงก็โอกาสพลิกคว่ำก็ยิ่งน้อยลงแต่อาจารย์น้ำพูดก็พูดเถอะต่อให้จุด
อ่า
CG จะต่ำแค่ไหนถ้าวิ่งมาด้วยความเร็วสูงมาก นะครับวิ่งมาด้วยความเร็วสูงมากๆและเข้าโค้งสุดท้ายมันก็ไม่ได้ปลอดภัยถ้าเราขับรถด้วยความเร็วเกินกว่ากำหนด
ก็อาจจะหลุดโค้งอ่ะหลุดโค้ง
หลุดโค้งเอียดปุ๊บรถหมุนปุ๊บพลิกคว่ำถลายเราเห็นกันตามถนนเยอะแยะ
อืม
นะครับดังนั้นผมมีความลับจะบอก ถ้าจุด CG
บอกมาความลับบอกมา
คุณผู้ชมเขาอดรู้แล้วเพราะอาจารย์น้ำไม่อยากฟัง
ไอ้ยบอกมาเราเลย
ไม่ต้องคุณผู้ชมด่าอาจารย์น้ำเลย
บอกมาบอกมาบอกมา
มีความ ทำไม มีความลับจะบอก
โอเค
โกรธนะโกรธนะโกรธ มีความลับจะบอก
อ่ะ
ถ้าจุดศูนย์ถ่วงต่ำ
ตามมา
โอกาสความยาก ยิ่งต่ำยิ่งโอกาสความยาก
รถซุปเปอร์คาร์เลยเตี้ยๆ
โอ้โหเจอลูกระนาดในถนนในซอยอ่ะ
อยากสูงทันที
โอ้โหบอกเลยว่าดังคลืด
อยากสูงเลย
ดังคลืดอยากสูงเลยนะฮะแต่มีความลับให้ต่อให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำต่ำต่ำมากสักแค่ไหน
อ่ะ
มันก็ยังมีโอกาสพลิกคว่ำได้อยู่ดีมันขึ้นอยู่กับความเร็วขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างแต่
ลมไปช้อนข้างใต้
ผมจะบอกเลยว่า ความลับก็คือถ้าจุดศูนย์ถ่วงอยู่ต่ำกว่าพื้นดิน <laughs> งงกันดิงงกันดิ
เรือดำน้ำไง
งงกันดิ <laughs> ไม่ใช่เรือดำน้ำนะฮะ
อยู่ใต้
อยู่ใต้ดินเลยนะครับรถอยู่บนบกนะ จุด CG อยู่ใต้ดินนะ
เรือดำน้ำไม่มีทางพลิกคว่ำเพราะเรือดำน้ำมันอยู่ใต้น้ำ
อยู่ใต้น้ำนะครับไม่ใช่เอาดีๆนี่
จริงๆนี่ดินคุณดีภาพนี่ดินและนี่น้ำนะ
ยกตัวอย่างให้ดู อาจารย์ น้ำ
เรือดำน้ำมันไม่อยู่มันอยู่ใต้น้ำ
อยู่ใต้น้ำ
เรือดำน้ำคุณจะไม่มีทางคว่ำ
ไม่มีทางอาจารย์เป็นคนไม่มีความรู้เลยนะฮะ
ผมมีจินตนาการ
โอเคนี่คือไม้แขวนเสื้อนะครับไม้แขวนเสื้ออาจารย์น้ำเคยโดนเอาแม่ฟาดไหม
เดี๋ยวถอดเสื้อแขวน
ฟาดฟาดนะ
คุณน่ากลัวมากสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาแม่หยิบมานี่แบบร้องเลยนะ
หยิบมาปุ๊บ
แค่หยิบนี่ร้องเลยนะ
แค่หยิบปุ๊บน่าจะไปตากผ้าน่าจะไปตากผ้า
เห็นแล้วแบบ
เห็นปุ๊บร้องเลย
แงกเลยนะ
อาจารย์น้ำเดี๋ยวให้อาจารย์น้ำเนี่ยลองวางไม้แขวนเสื้อนะครับ
อ่ะมา
ตรงนี้นี่วางให้มันตั้งได้ วางให้มันตั้งได้อยากรู้อาจารย์น้ำมีความสามารถพอไหม
คุณมันเว้ย
ลองดูลองใช้ความพยายาม ตั้งให้ได้
ขอยืมที่น้ำมันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ห้าม5 4 3 2 1ปล่อยสิ ปล่อยสองมือ
ยังไงมันก็คว่ำ
ใช่นะครับแบบนี้คือแบบว่ามันอยู่ในสมดุลได้ยากมากเพราะว่าฐานมันค่อนข้างจะแคบ
อ่า
บางคนว่า
เหมือนรถทัวร์ไงถ้าเกิดอันนี้สูงสูงล่างล่างมันเบาๆอ่ะแคบๆอ่ะ
นึกใช่นึกภาพนะ รถทัวร์สูงเท่าตึก5ชั้นนะแต่ฐานกว้างแค่นี้
อ่า อืมใช่
<laughs> ความแน่นอน
เออ
นะครับก็คือนอกจากเรื่องของจุด CG แล้วเนี่ยยังอยู่ที่ความกว้างของฐานด้วยนะแต่ว่าอย่างไม้แขวนเสื้อเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งสมมตินะว่าผมตั้งได้1 2 3เราตั้งได้แต่มันก็คว่ำง่ายมากเช่นอาจจะมีคนแบบมาเดิน ปุ๊บแค่นี้เราคว่ำเลยแปลว่ามันเป็นสมดุลที่เสถียรหรือไม่เสถียรครับ
ไม่เสถียร
ไม่เสถียรก็คือจากสมดุลแล้วเสียสมดุลยากหรือง่ายครับ
ง่าย
ง่ายเสียสมดุลง่ายตัวอย่างเช่นกลับมาที่ขวดน้ำขวดนี้ ตั้ง ไม่ล้มครับไม่ล้มครับ <laughs> จานน้ำ แกล้งเหรอไม่ล้มครับไม่ล้มครับไม่ล้มครับสมดุลเนี้ยเสถียร
อืม
แต่เราลองพลิกดูแบบนี้ปุ๊บอาจารย์น้ำว่าเสิร์ฟแบบนี้น่าจะรอดยากหรือรอดง่าย เสิร์ฟแบบนี้น่าจะรอดยากหรือรอดง่ายน่าจะคว่ำนะครับน่าจะแบบพลิกคว่ำแน่นอนครับเพราะนอกจากความสูงแล้วนะครับของจุดศูนย์กลางมวลแล้วจุดศูนย์ถ่วงแล้วก็ยังขึ้นอยู่กับความกว้างหรือพื้นที่ของฐานด้วยว่ามันเหมาะสมไหม
น่าจะคว่ำง่ายนะความง่าย ใช่ อืม
นะครับแต่เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ที่
ครับ
เอาจุดศูนย์ถ่วงไปไว้ใต้ดินจริงๆมันไม่มีหรอกผมแหย่เล่นนะฮะแต่ว่าอ่ะถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บอันนี้เขาเรียกว่าสมดุลเสถียรมาก
อันนี้พูดถึงนี่คือพื้นดินใช่ไหม
ใช่ถ้าสมมตินี่คือพื้นนะครับและนี่คือจุด CG ที่อยู่ต่ำกว่าพื้นเห็นไหมทำยังไงก็ไม่ค่อยคว่ำนะครับอาจารย์น้ำจะเอามือมาดึงนะผมรู้ <laughs> มองหน้ารู้เลยเนี่ยว่าจะเอามือมากระชาก
อ่า
นะฮะนี่ก็คือจุด CG เพราะฉะนั้นจุด CG เนี่ยยิ่งต่ำก็ยิ่งดี
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิด เดี๋ยวเข้าใจว่ารถไฟใต้ดิน
ผู้ชมนะเขามีความรู้อาจารย์น้ำ
รถไฟฟ้าใต้ดินยังไม่มีทางคว่ำเพราะมันอยู่ใต้ดิน
ไม่ใช่ ไม่ อาจารย์น้ำผู้ชมเขามีความรู้เขาไม่ได้เป็นแบบอาจารย์น้ำนะฮะอะไรมาเรือดำน้ำรถไฟใต้ดิน
เอาต้องมีคนคิดเหมือนผมเอาดิ
ไม่มีเขาฉลาดอาจารย์น้ำเนี่ยนะงงอยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะเรียบร้อยเพราะเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับเรื่องของนะครับจุด
<laughs> อ่า
CG กับการทรงตัวเกี่ยวกับการล้มหรือไม่ล้มกันดีกว่าครับ
ครับ
ละครับงั้นเรามาสมมุติว่านี่คือพื้นครับอาจารย์น้ำ
นี่จะงงไหมล่ะครั้งเนี้ย
ฮะ
มันจะเยอะไหมเนี่ยไม่เยอะเนอะ
ไม่เยอะอันนี้ง่ายละ
ง่ายๆนะเอาโอเค
ใช่อันนี้ง่ายละโอเคอาจารย์น้ำไม่ต้องกังวล
อืม
นะและนี่ก็สมมุติว่าเป็นรถบัส2ชั้น รถบัส2ชั้นก็จะสูงนิดนึงนะครับ
นี่ว่าด้านหน้า
ด้านหน้าและนี่ก็คือล้อของรถบัสมีอยู่2 ล้อ
มีศิลปะ
2ล้อด้านหน้านี่มีอาร์ต
มี art รถบัสมันมีสองล้อ
มี2ล้อด้านหน้า
อ๋อโอเคโอเคมองจากด้านหน้าโอเคโอเค
ให้เห็นชัดๆใช่ มองจากด้านหน้านี่คือกระจกหน้า
คนขับไหนครับ
แล้วคนขับอยู่นี่คนขับคนขับโอเคทีนี้เราก็บอกว่านะครับช่วงล่างของรถบัสเนี่ยนะครับนะฮะแม้ว่ารถจะสูงมากก็จริงและจะมีคนนั่งอยู่ด้านบนเต็มไปหมดเลยก็ตามนะครับแต่ช่วงล่างนั้นทำมาจากเหล็กโลหะบอกได้คำเดียวว่าน้ำหนักเนี่ยสุดๆไปเลยโอเคนะฮะถึงแม้ว่าจะใส่คนขึ้นไปด้านบนมากเท่าไหร่ก็ตามครับแต่ว่าก็ถือว่ามีผลแค่ระดับหนึ่งครับจุดศูนย์ถ่วงของรถบัสก็คงจะสูงขึ้นจากปกติไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่สมมุติว่าอยู่แถวแถวตรงนี้
อ่าก็ อืม อืม
ตรงนี้นะครับน้ำหนักนะครับตกลงที่จุด CG ครับผมนี่จะคว่ำหรือไม่คว่ำนั้นนะครับขึ้นอยู่กับ2อย่างอย่างแรกคือระยะนี้ซึ่งเราเรียกว่าระยะ h ก็คือความสูงของจุด
ความสูง
CG วัดจากพื้นขึ้นมานั่นเองนะครับโอเคทีนี้รถบัสเนี่ยก็ใช้นะครับ
ครับผม
ล้อรถนะครับสองข้างนะครับซ้ายและขวาในการนะครับขับเคลื่อนใช่ไหมครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระยะ x ละกันเป็นระยะ x นะฮะนี่คือวิ่งตรงๆแต่สมมติอาจารย์น้ำอ่ะให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพูดมาเลย จะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายได้เวลาเลี้ยวซ้ายรถเนี่ยก็จะเหมือนกับเหวี่ยงไปทางขวา
ใช่ฮะ
ใช่ไหมนี้เวลามันจะคว่ำครับวิ่งมาปุ๊บแล้วเลี้ยวซ้ายรถเนี่ยก็จะเหมือนกับเหวี่ยงไปทางขวาผมนะสมมุติเลยนะ สมมุติว่ารถบัสนะเอียงขนาดนี้เลยฮะเอียงขนาดนี้เลยครับล้อด้านขวาจะถูกกดนะครับนี่เรียกว่าล้อขวานะครับเพราะว่ารถบัสเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเรานะครับตรงนี้คือล้อด้านขวาของรถบัส นะครับแม้ว่าเป็นซ้ายของเราแต่เป็นล้อด้านขวาของรถบัสจะถูกกดถูกบี้ถูกขยี้ ส่วนล้อนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะนะครับ แบบว่า โยกขึ้นมาแบบนี้อาจารย์น้ำเห็นภาพนี้คิดว่าคว่ำหรือไม่คว่ำ
เกือบคว่ำ
เกือบคว่ำเลยเหรอครับเอาละครับหรม.หารู้ไหมนะครับว่าแม้รถบัสจะเอียงขนาดนี้แล้วแต่ยังไม่คว่ำครับเพราะจุดศูนย์กลาง นะฮะจุดศูนย์กลางมวลจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยเพิ่งจะเอียงมาประมาณแค่นี้เอง นะจากที่ตอนแรกอยู่ตรงสีชมพูบานเย็นบานเย็นตรงนี้ตรงกึ่งกลางล้อตอนนี้จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยเอียงมาละเอียงมาซึ่งมันยังไม่เลยล้อทางด้านขวา
เอาไงถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดไอ้เส้นแดงๆเนี่ยมันออกมาข้างนอกรถเมื่อไหร่ก็คือคว่ำเลย
ถูกต้องเลยครับรถบัสคันนี้เนี่ยนะครับจะเอียงได้มากกว่านี้อีกจนกว่าที่นะครับเส้นแดงๆที่เรียกว่าน้ำหนักเส้นนี้จะเลยล้อทางด้านขวาของรถบัสออกไปอ่ะไม่เชื่อ
งั้นขอดูรูปแบบที่แบบ
ได้เอาแบบเฉียดก่อนนะเอาเฉียดคว่ำเฉียดจะคว่ำเกือบจะคว่ำแล้ว
เฉี ยดตายเฉียดตาย
เฉียดตายเอาแบบหวาดเสียวอาจารย์นะ
ว่าเสียวว่าเสียวเลย
เพราะหวาดเสียวได้มาจัดเลยครับ
เอาวิววิวนะ
วิววิวเลยครับมาแล้วครับได้นะครับเสียวๆนะครับขอเอียงมากกว่านี้เลยฮะตึ๊บๆมาอย่างนี้นะครับอาจารย์น้ำ เสียวพอไหม ล้ออีกฝั่งหนึ่งนี่แบบ ลอยขึ้นมาจุด CG เนี่ยอยู่ประมาณนี้ ปื๊ด ก็ยัง
นี่ก็เกือบออกแล้วนะยัง
นะครับยังไปไม่ถึงทางด้านนะครับซ้ายมือสุดของล้อแบบนี้นะครับรถก็ยังไม่คว่ำและแล้วเราก็มาถึงจังหวะที่คว่ำกันดีกว่าครับอาจารย์น้ำอยากอยู่บนรถไหมถามก่อน
ยังอยู่
อยากอยู่อยากเห็นเหตุการณ์ใกล้ๆ
เห็นโมเมนต์นั้น
อยากอยู่แบบใกล้ชิด
ใกล้ชิดไออยู่ขออยู่ขอบฝั่งนี้ด้วยนะ
ได้ผมจัดให้ ได้ตอนนี้คนบนรถลงหมดแล้วนะครับเหลืออาจารย์น้ำนั่งสังเกตการอยู่คนเดียว ผมถามเลยอาจารย์น้ำถ้ารถของเราเอียงขนาดนี้ ขับยังไงครับเนี่ย <laughs> เอียงขนาดนี้ โอเคจุด CG ที่นะครับเคยอยู่ทางด้านนะครับ
ไม่เกินล้ออ่ะไม่เกินล้อ
ตรงนี้ฮะไม่เกินซ้ายสุดของล้อตอนนี้เกินหรือยังครับ
เกินแล้ว
เกินแล้วนะครับเกินจุดนะครับทางด้านซ้ายมือสุดของล้อออกมาแล้วในจังหวะนี้จะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าโมเมนต์แล้วเกิดการคว่ำเพราะอาจารย์น้ำครับแม้ว่ารถบัส2ชั้นจะมีความสูงมากและดูหวาดเสียวมากแต่การคว่ำนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเอาละครับงั้นเดี๋ยวจะมาทำให้เห็นภาพนะครับว่าคว่ำไม่ง่ายจริงหรือไม่จริงถ้าพร้อมแล้วมา
นะคุณ
อาจารย์น้ำครับจากการทดลองเนี่ยผมบอกตามตรงนะว่าถ้าเกิดเราขึ้นรถบัส2ชั้นแล้วเรากลัวรถบัสคว่ำอ่ะมันมีเรื่องอื่นน่ากลัวกว่านั้นอีก
ครับผม เรางั้นบอกอ้อมๆจะไม่น่า
บอกตรงๆดีกว่า
โอเค
ก็คือถลายโอกาสที่รถบัสถลายยังมีมากกว่าฝนตกถนนแฉะยา
ถลาย ทะเลถลายไปไม่ถึงเวลาตาม
ง ไม่ใช่ถลายคือแควก
แงก
แหกโค้งแหกโค้งเพราะว่าถ้ายางไม่ค่อยดีพื้นถนนไม่ค่อยดีนะครับฝนตกเนี่ยมีโอกาสถลายเยอะกว่าคว่ำอีกเช่นเนี่ยผมลองเอียงดูนะมันไม่คว่ำหรอกไม่คว่ำหรอกถลายก่อนอีกเห็นไหม
แหกโค้ง ครับ อ่าฮะ
ถลายก่อนอีกเพราะนะครับพูดกันตามตรงว่าโอกาสที่รถบัสจะคว่ำนั้นน้อยกว่ารถบัสถลายด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ก็คือเอียงๆปุ๊บถลายเลย
ใช่นะครับวันนี้อาจารย์น้ำก็สามารถขึ้นรถบัสได้อย่างสบายใจแล้วนะครับผม
โอเค แล้วรถแต่ง
รถแต่งซิ่งซิ่ง
ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม
ซิ่งซิ่งขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้นะครับขึ้นได้แต่อย่าขับเร็วอันตราย
โอเค ได้ฮะ โอเค
นะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับจะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการ
ครับผม
Maxx
แม็ก
Science สวัสดีครับ
ครับ จริงๆผมมีไอเดียออกแบบรถใหม่นะแบบว่าถ้าเกิดเรารถทัวร์เนี่ยข้างล่าง
เป็นไงใหญ่ๆบานๆ
ใหญ่ๆ ข้างบนเล็ก